เพลงดีทุกแนว
และแน่นอนนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูก 417652 คุณคงไม่ได้รับความยินดีจากทางเราหรอกหมายถึงว่าคุณคงไม่แคร์ไปแล้ว 102 ล้านนะคะ ถูกไปแล้ว แล้วก็จะโดนแบบว่าเหมือนหักเหมือนเขาเรียกอะไรค่าภาษีของประเทศอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ประมาณ 0.05% หรือ 0.5% อะไรเงี้ยฟังเสียไปเถอะไม่มีติดนี่ถ้าได้102 ล้านนะ เสีย 5%ก็ไม่ติด <laughs> โอ้ยแล้วก็ไม่ต้องเอาไปรวมกับภาษีเงินได้ในแบบที่เราทำงานมาเขาจะนับแยกกันเลยนะคะ ได้เน็ตๆเลยคุณผู้ฟังก็ เชิญมีความสุขกับ102 ล้านของคุณไป ในขณะที่คุณผู้ฟังของเราก็มีความสุขกับถูกเลขท้าย55เราได้เท่านี้เราก็ดีใจแล้วเราเป็นคนมักน้อยนะคะ ดีกว่าไม่ถูกเลย แต่ถามว่าคนไม่ถูกเลย แน่นอนค่ะ เราเป็นเพื่อนกัน เราก็จะใช้ชีวิตเป็นคน mass mass ไปแบบนี้แหละนะคะ ลาคุณผู้ฟังไว้ตรงนี้นะคะสำหรับ เพลงอีกหลายเพลงที่มันติดอยู่พรุ่งนี้ค่อยๆเริ่มเคลียร์กันตั้งแต่บ่าย 3เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวอยู่กันต่อกับแชร์โต๊ะ6ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ